ตาก็มัวบ่ตาเด้อ ตามัว เห็นตัวหนังสือตัวเดียวก็เป็นสองตัวเด้ <laughs> ตามัว นอนดูหลายตามัว กินยาหลายๆ กินยาหลายๆ สงสัยตามัว ตาบ่ค่อยเห็นหุ่ง <laughs> เห็นตัวหนังสือตัวหนึ่งนี่มันสิเป็นสองตัวนะ มันสีมัวๆ จั่งใดบุ <laughs> นอนดูหลาย กินยาหลาย ทั้งกินยาทั้งนอนหลาย ตาเลยมัว ยามันไปทำลายดวงตา ระบบประสาท ก็เลยมันมัวนะ ตาเลยมัว <laughs> ตาฟาง ไปหาผักบุ้งแล้วมากิน ตามันจั่งคืน หาเก็บผักบุ้งนำหนอง เอามาผัด ผักบุ้งธรรมชาตินะ เขาเจ้าว่านี่ กินผักบุ้งมันตามันดี ตาบ่มัว <laughs> ตาลาย เบิ่งแสงหลายมันมัว น้ำยาก็มีอยู่ ล้างตา ยาหยอดตาแต่มันเหนียว ยาหยอดตามีอยู่ แต่มันเหนียว มันเป็นจั่งใดเหนียวๆ ต้องเอาน้ำยาล้าง น้ำยาล้างตา หาเงินก่อน ซื้อมาจักกระปุกอยู่ หาเงินมื้ออื่นนี่แหละ ซื้อมาเลย ยาล้างตา ปุกจักบาทบุ 100 นี่แหละ ประมาณ 100 น้ำยาล้างตา ล้างดูๆ จั่งบ่มัว ตาจั่งบ่ลาย เอาน้ำล้างก็ได้กันว่า <laughs> น้ำล้างออก มันบ่ท่อน้ำยา น้ำล้างมันก็บ่ท่อน้ำยา น้ำยาดีกว่า ยามมื้อคืนเบิ่งอันนั้นหลาย แสงหลายมันก็เลยมัว <laughs> ข้อยสิเซาเบิ่งแล้วบัด เบิ่งแต่ยามกลางเว็น เบิ่งโทรศัพท์นะ เน็ตนะ เซาเบิ่งแล้ว แสบตา มันสิเจ็บตา ตาสิบอด